อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาชมสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกุเก่านะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในช่องทางของผมนะครับช่องทาง อ่าลงอยู่ในช่องทาง Facebook นะครับเปิดเป็น creator นะครับ stream ยาวสามนาทีขึ้นไปนะครับ ก็จะให้ดูทุกซอกมุมนะครับก็จะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกุเก่านะครับ สำหรับคนที่เล่นพระนะครับก็จะเข้าใจคนที่ไม่เล่นพระหรือเป็น creator ก็อาจจะไม่รู้นะครับแต่นี่คืออาชีพของผมนะครับนี่อาชีพของผม ผมก็ทั้งเป็น creator ทั้งทำอาชีพของตัวเองด้วยนะครับก็เลยต้อง นะครับแล้วก็ เอาอาชีพของตัวเองนี่แหละครับมาลงสร้างรายได้นะครับคลิป stream ยาวนะครับ ก็ ผมจะลงอยู่ประมาณสามนาทีนะครับก็จะให้ดูทุกซอกทุกมุม นะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับลงกล้องให้ชมเลยก็จะเห็นความชัดเจนขึ้นนะครับเห็นความชัดเจนขึ้น นะครับประกอบการตัดสินใจในการซื้อขายพระเครื่องนะครับ นี่คือสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ สโลแกนผมง่ายๆครับราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ อันนี้ก็ลง ไว้อยู่ในอ่า คลิป stream ยาวนะครับ มา มาลงกล้องสองภาคกันเลยนะครับนี่เห็นไหมลงกล้องสองภาคก็จะเห็นเนื้อหาชัดเจนขึ้นนะครับประกอบการตัดสินใจในการซื้อขายพระเครื่องนะครับ ก็นี่บางคนที่เขาไม่เป็นเขาไม่รู้เรื่องนะครับผมก็ อัดคลิปลงในช่องทางของผมนะครับช่องทางของผมนะครับเป็นช่องของผมนะครับ ก็ให้ดูเป็นช่องคลิป stream ยาวเราเปิดโหมดอาชีพ อันไหนที่เราได้เราก็จะลงแบบนี้นะครับ ก็จะถ่ายคลิปลงประจำนะครับกับอาชีพของเรานะครับพระเครื่องนี่เส้นด้ายหัวเล็กๆเป็นหัวไม้ขีดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ก็ผมก็อยู่ประมาณสามนาทีสี่นาทีนะครับแล้วแต่โอกาสอำนวยอย่างขั้นต่ำก็ประมาณสามนาทีคลิป stream ยาวนะครับ ก็จะให้ดูพระกุเก่าเป็นประมาณนี้นะครับใครดูชอบใครดูสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ใครดูไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านนะครับ กำลังกำลังใจกันมีให้กันสำหรับชาว creator นะครับ นี่อย่างนี้ผมชอบนะครับมา เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านข้างก็ดูรอยตัดนะครับนี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกุเก่านะครับ ยังสมบูรณ์ครับคนนี้ยังสมบูรณ์นะครับ เนื้อหาสมเด็จเนี่ยผมจะบอกไว้ให้นะมีทั้งเนื้อผงเนื้อปูนเนื้อแก่น้ำมันอ่าคือสมเด็จแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับบอกไว้เลย นะครับสมเด็จแต่ละองค์ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ใครจะไปเปิดตำราเทียบเคียงกันเนี่ยใกล้เคียงกันได้นะครับแต่ไม่เหมือนกันถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่เก๊ครับ จำคำผมไว้นะสมเด็จต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือคำพูดของผมเองนะครับสมเด็จต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ คนที่เล่นพระสมเด็จเนี่ยเล่นเข้าใจก็ ดูง่ายครับคนที่ไม่เข้าใจก็เอ๊ะมันเก๊แท้ดูยังไงนะครับเนื้อหาสมเด็จนะครับ บางคนก็ดูภาพกุออกบางคนก็ดูภาพกุไม่ออกนะครับผมก็จะให้ดูแบบนี้คร่าวๆนะครับ ก็อยู่ประมาณสามนาทีสี่นาทีนะครับถ้านานไปคนเขาก็ไม่ดูให้นะครับก็เอาอยู่ประมาณเหมาะๆนี้นะครับอ่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะให้ดูภาพโดยรวมนะครับกับสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมกุเก่านะครับอย่างองค์นี้ใครดูชอบใครดูสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ คลิป stream ยาวสร้างรายได้ Facebook นะครับพิมพ์สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกุเก่าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ